สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา สร้างโหมดครับเลยนะ คือผมได้สร้างไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบกวนๆหน่อยครับด่านนี้นะครับ ก็จะกวนๆหน่อยนะครับ เอานะ ผมมาอธิบายเลยก็คือ อันนี้นะครับ ผมได้แชร์ไว้แล้วนะครับ ถ้าใคร อยู่ในด่านสีแดงอันนี้คือปุ๊บ นะครับ อยู่ในด่านสีแดงนี้ปุ๊บก็จะไม่สามารถ ออกไปเอ่อ ข้างนอกได้เลยนะครับ ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ ก็อยู่แต่ข้างในนะครับ ก็อยู่แต่ข้างในนะครับ ถ้าใครอยู่ด่านสีน้ำเงินอันนี้ปุ๊บ จะได้อยู่แต่ข้างนอกครับ ไม่สามารถเข้าในได้เพราะว่าทางมันปิดนะครับ ถ้าใครอยู่ข้างนอกนะครับ ก็สามารถขึ้นบนขึ้นป้อมได้นะครับ ขึ้นป้อมนี้ขึ้นป้อมไหนก็ได้นะครับ ขึ้นป้อมได้ทุกป้อมเลยนะครับ คือขึ้นป้อมได้ทุกป้อมนั่นแหละครับ ได้ทุกป้อมเลยนะครับ ผมก็ได้กดแชร์ไว้ให้แล้วนะครับ ก็นี่ครับแล้วผมจะขยายมุมสูงให้ก็สามารถแอบได้นะครับ แอบได้นะครับ ก็สามารถถ้าใครอยู่ข้างนอกก็สามารถเข้ามาได้นะ ถ้าใครอยู่ข้างนอกเราสายแล้วอยากเข้ามาใช่ไหมครับปุ๊บ ถ้าใครอยู่ข้างนอกครับ ยิงแต่ข้างนอกมันเบื่อเบื่อไม่รู้ใช่ไหมครับปุ๊บก็ขึ้นไปบนป้อมนะครับแล้วก็โดดมานะครับ อันนี้คือผมทำมาแล้วนะแชร์ให้แล้วด้วย ก็คือผมทำทุกป้อมเลยให้มันชิดๆกันนะครับ มันจะได้โดดลงมายิงกัน กับคนข้างในได้นะครับ ใครที่อยู่ข้างในก็โชคร้ายไปครับ ใครที่อยู่ข้างนอกก็โชคดีนะครับ จะได้ขึ้นไปยิงบนป้อมทุกคนทุกคนเลยทุกทุกอันนี้เลย นะครับ ทุกทางนะครับ คือผมทำป้อมไว้ให้แล้วนะครับ ก็ ถือว่าได้นะครับ บางทีครับ ประตูบ้านอาจประตูอาจจะบั๊กนะครับ โดดไม่ค่อยติดนี่นี่อันนี้โดดไม่ติดนะครับ มันโดดไม่ค่อยติดนะครับ ประตูอันนี้บ้านโดดไม่ค่อยติดครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือผมแชร์ไว้ให้แล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย